ก็ขอสวัสดีนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับโปรแกรม Scratch Online นะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้ผมจะแนะนำในเรื่องของการทำ โปรเจกต์ออนไลน์แล้วก็ สร้างงานลงไว้ในออนไลน์ ซึ่ง ข้อดีก็คือสามารถแชร์ลิงก์นะผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับ โดยที่เวลาคุณครูเนี่ย เอาไปส่งงานใน Google Classroom นะครับ ครูไม่ต้อง ทำโปรเจกต์ออฟไลน์แล้วก็อัปโหลดไฟล์เข้า Google Drive ส่งมานะครับ ถ้าเป็นออนไลน์คุณครูสามารถแชร์ลิงก์ได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะง่าย นะครับ ทั้งการส่งแล้วก็การตรวจงานด้วย นะครับ นะในส่วนนี้ผมก็อยากแนะนำนะครับ ให้คุณครูเนี่ยได้ทำเป็นออนไลน์นะครับ ซึ่งสามารถเก็บ ชิ้นงานของครูได้ตลอด แล้วก็สามารถไปเปิดที่ไหนก็ได้นะครับ โดยที่มีอินเทอร์เน็ตอยู่ ซึ่งการที่จะทำงาน ทำโปรเจกต์ออนไลน์แล้วเนี่ยคุณครูต้องมี Account ก่อนนะครับ ซึ่งการสร้าง Account เนี่ยก็คือการสมัครเข้าร่วม Scratch นะครับเพื่อที่ จะสามารถเซฟงานลงบนออนไลน์ได้นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับการสร้าง โปรเจกต์ตัวนี้นะครับ การสมัครเข้าใช้งานนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับ คุณครูเข้าเว็บ Scratch มานะครับ ซึ่งอยู่ในส่วนของหน้าแรกเลยนะครับ คุณครูก็กดเข้าร่วมนะครับ เข้าร่วม Scratch ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นหน้า ให้คุณครูสมัครใช้งานนะครับ ซึ่งในส่วนแรกนี้ก็จะเป็นการกำหนดชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านนะครับ คุณครูก็ต้องกำหนดชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านเองนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ ผมก็ปิดก่อนนะครับ ชื่อผู้ใช้ก็คือ username password นั่นเองที่จะต้องเข้าล็อกอินทุกๆครั้งนะครับ อันนี้แล้วแต่คุณครูจะตั้งเลยนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน อันนี้ก็ต้องเก็บเป็นความลับด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรหัส ส่วนตัว นะครับ ถัดมานะครับก็เลือกประเทศนะครับที่เราอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ก็เลือก Thailand นะครับ Thailand ถัดมาก็เลือกวัน เดือนเกิดแล้วก็ปีเกิดนะครับ ในส่วนนี้ จะเป็นการเลือกคศนะครับไม่ใช่พศนะเป็นคศคริสตศักราชนะครับ ถัดไปนะครับก็เลือกเพศนะครับ แล้วก็ที่อยู่อีเมลนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับคุณจำไว้ว่าในส่วนของอีเมลเนี่ย นะ จะ เป็นส่วนที่สำคัญนะครับสำคัญอย่างไรก็คือเราต้องเข้าไปยืนยันอีเมลด้วยอีกครั้งนะครับ ซึ่งอีเมลนี้ต้องเป็นอีเมลที่มีอยู่จริงด้วยนะครับ นะเพราะต้องใช้ในการยืนยันในอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจะต้องเข้าไปในกล่องข้อความของอีเมลนะครับ หลังจากคุณครูกรอกอีเมลเสร็จแล้วนะครับคุณครูก็กด create your account ได้เลยนะครับนะ ซึ่งนะอาจจะมีคำถามขึ้นมานะครับเพื่อสอบถามกลัวเราเป็น robot นั่นเองนะครับ ส่วนนี้ก็ไม่ยากนะครับก็เสร็จแล้วเรียบร้อย นะครับ นะทีนี้สังเกตข้างบนแถบสีเหลืองนะครับ มันจะถามให้เรา นะครับ ทำการ confirm your email นะครับ นะเพื่อที่จะสามารถใช้งานออนไลน์ได้นั่นเองนะครับ เราก็ทำการกด confirm email นะครับบางทีเป็นภาษาไทยนะครับก็จะเป็นการยืนยันอีเมลนั่นเองนะครับกดเข้าไป confirm นะว่าอีเมลนี้ถูกต้องใช่ไหมนะครับ นะเราก็กดโอเคได้เลยนะครับ นะ หลังจากนั้นเรามาดูที่อีเมลของเรานะครับ ดูซิว่า ในอีเมลของเราเนี่ย มีข้อความเข้ามาไหม นะครับ มีข้อความหนึ่งข้อความเข้ามานะครับจาก Scratch Account นะครับ เราก็ทำการกดเข้ามาแล้วก็กดลิงก์ตรงนี้เพื่อยืนยันนะครับ นะกดตรงนี้ confirm my account นะครับเพื่อยืนยันการใช้งาน account ของ Scratch นั่นเองนะครับ นะเราก็ทำการกด confirm เลย นะเสร็จแล้วนะครับ โอเค get it นะครับ นะ จากแถบสีเหลืองเมื่อกี้นะครับที่มีอยู่นะครับก็จะหายไปนะครับ นะเพราะว่าเรากด confirm ยืนยันในอีเมลแล้ว ทีนี้โปรเจกต์ของเรานะครับ เวลาเราสร้าง นะเราสร้างงานขึ้นมาเนี่ย มันก็จะสามารถบันทึกออนไลน์ได้เลย ซึ่งเราจะเข้ามาใช้งานตอนไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของชื่อโปรเจกต์ของเราก็สามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับ นะ ยกตัวอย่าง ถ้าหากใครทำโปรเจกต์ไว้แล้วนะครับ เป็นออฟไลน์อยู่ในเครื่องนะอยากเอาขึ้นเป็นออนไลน์ก็สามารถมาที่แฟ้มนะครับนะแล้วก็อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์นะครับ นะ เอาเข้ามาใช้งานเอาโปรเจกต์เข้ามา ในออนไลน์ได้นะครับ นะอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์นะครับ ก็หาไฟล์โปรเจกต์ของเรา นะโปรเจกต์ของเราอยู่ไหนบ้าง นะผมขอยก นะ พอกดอัปโหลดเข้ามานะครับ ก็จะได้ไฟล์โปรเจกต์ของเราที่เคยทำไว้นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ นะแล้วก็สามารถตั้งชื่อได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ จะเป็นการเซฟอัตโนมัตินะครับ คุณครูไม่ต้องห่วง ว่าเวลาทำไปไฟดับอย่างเงี้ยโปรแกรมหายต้องมานั่งทำใหม่นะไม่ต้องนะครับ เพราะว่าโปรแกรมเซฟออนไลน์อัตโนมัตินะครับ ในส่วนนี้ อันนี้คือข้อดีในการทำออนไลน์ นะครับ ทีนี้เวลาคุณครู จะส่งนะครับ กลับมาที่หน้าโครงงานนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ เราก็ทำการแชร์ได้เลยนะครับ แชร์ ซึ่งการแชร์พอเรากดแชร์เสร็จเนี่ยเราสามารถ copy link ในส่วนตรงนี้นะครับ copy link นะ copy link เพื่อที่จะแชร์ลิงก์ ให้คนอื่นเข้ามาดูชิ้นงานของเราได้นะครับ ในส่วนนี้คุณครูก็สามารถ copy ลิงก์ตรงเนี้ย ไปลงใน Google Classroom เพื่อส่งงานได้เหมือนกันนะครับ นะ สำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นะ ก็ หวังว่าคุณครูจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ครับ สวัสดีครับ